ใส่เยอะๆเลย ห่อเลยค่ะ ใบมะยม ผักริมรั้วด้วยจ้าวันนี้ อร่อย มาค่ะทุกคนวันนี้ได้ตำกล้วยค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องไม่ได้ตำเองนะซื้อเข้ามา2ถุง มาแซ่บน้ำกัน อย่างเยอะอ่ะ เราซื้อร้านไหนนะฟิล์ม
ร้านเจ๊บาง
ร้านเจ๊บางในสุรินทร์นะคะ ไม่น่าจะใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะปกติ เขาจะตำใส่กล้วยแล้วนะ มีใครรู้บ้าง กล้วยที่มันมีเม็ดเขาเรียกว่ากล้วยอะไรอะ
กล้วยน้ำว้าไหมอ่ะ ตานี กล้วยที่มี
พี่รู้จักแต่ภาษาเขมร <laughs> กล้วยตานีบ่
ตานี อืมตานี
ภาษาเขมรเขาเรียกเจเกลือบเนาะเจเกลือบก็คือกล้วยที่มันมีเม็ดอยู่ข้างในอ่ะกล้วยชนิดนั้นแหละที่เขาจะเอามาตำกล้วยแซ่บๆแล้วมันก็จะฝาดๆกินไปก็ต้องจาม
ไผ่
ใครไม่จามคนนั้นเป็นปอบบ่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องใส่ใบมะละกออ่อน ใครเคยกินสูตรนี้บ้าง อร่อย ใบมะละกอก็ ขมนิดๆฝาดนิดๆ แซ่บ ใบมะยม หอม <coughs> เริ่มระคายคอละ ของแท้ไม่ได้เป็นปอบ <laughs> นี่พี่น้อง ยอดอ่อน ใช้มือแล้วเด้อ เป็นยอดอ่อนนะคะ น้ำมันไหลมาทางนี้หมดอ่ะ ใส่เยอะๆเลย ห่อเลยค่ะ ใบมะยม ผักริมรั้วด้วยจ้าวันนี้ รั้วชาวบ้านนี่แหละ อร่อย ไม่มีตอนปลาร้าเลยเนาะ มีร้านประจำอยู่ค่ะแต่ว่า แกบอกว่าไม่มีกล้วย กล้วยหายาก อันนั้นจะเป็นกล้วยแบบมีเม็ดเลยอะพี่น้อง อันนี้ก็มี แปลว่าเขาใช้กล้วยนั้นถูกต้องแหละพี่น้อง จุบเขาใช้กล้วยเลยจิมถามกูสิ
ตานี
อ๋อเป็นกล้วยตานีใช่ไหม
ใช่กล้วยตานี
ที่มีเม็ดเม็ดนะ
ใช่ นิยมทำตำกล้วย
นี่ไงวันนี้เป็นกล้วยตานีถึงว่าแหละแบบ ฝาดฝาด เราคลายเครื่องคอนิดนิด เผ็ดแซ่บ เอาสิ2ถุง อย่างเยอะพี่น้อง อดกลั้นพยายามไม่ไอนะ เผ็ดแห้ง แซ่บ ยายกาย มา
ตำกล้วย
ไม่มีปฏิเสธเลย เราจะมาทดสอบว่าเพื่อนเป็นปอบไหม แซ่บแฮง รอบนี้ตำอร่อยอ่ะ
รอบนี้เหรอ
อร่อยกว่าตอนที่แล้วกว่ารอบแล้วรอบที่แล้ว ว่าจะกินต่อในไลฟ์นะ แค่นี้แหละพี่น้อง จะไปกินโชว์ในไลฟ์ กินไปด้วยคุยกับ FC ไปด้วย เอาอีกสักคำอ่ะ เผ็ดแสบท้องมาก พี่ขอนมในตู้หน่อย <laughs> วิธีแก้อาการแสบท้องนะต้องกินนม
ไม่มีหลอดนะ
ไม่เป็นไร
ข้าวไม่กิน
กินนมไม่ใช้หลอด <laughs> ไม่มีแค่หมูป่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่ได้สั่ง
ไม่ได้สั่ง
โอ้เผ็ด จะไปกินต่อไลฟ์แล้วทุกคน บายเจอกันในไลฟ์